สวัสดีครับคนรักวัวควายครับมื้อนี้ผมก็อยู่บ้าน
เดี๋ยว
หนองยางนะครับ
ครับ
หนองยางนะครับตำบลดอนมัน
ครับ
อำเภอปะไทยจังหวัด
ปะไทย
นครราชสีมานะครับ
ครับผม
มาเปิดให้พี่ให้น้องกันนะครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับผม
อีพ่อเสียงก่อน
พ่อสังครับผม
พ่อสังเนาะ
ครับผม
พ่อสังบ้านหนองยาง
ครับผม
โอ้ยบอกหลายเจียก็ยังจำไม่ได้อยู่นะครับ
เดี๋ยว
โอ้แดดฮ้อนเด้พี่น้องเด้อนะครับเขาก็จึงฮ้อนๆจังหน่อยนะครับความสูงเลยพ่อเอาแม่แรกก่อนเนาะ
ฮ้อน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  137บวกลบครับผม
137บวกลบนะครับ ท้องแรกกี่พ่อหรือท้องไม่นี่
ครับท้องแรกสาวท้องแรกครับผม
สาวท้องแรก
ครับ
นะครับ เป็นท้องเอาเด้อครับเด้อนะครับ
ครับผม
อู้ใหญ่งามนะครับ ผิวพรรณดีนะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ท้องแล้วนะครับท้องกับเมียพ่อ
ท้องกับท้องสุกครับผม4 เดือน
ท้องกับท้องสุก4 เดือนนะครับมีใบมีหลอดให้นะพ่อเนาะ
ครับผม
ใบหลอดให้นะครับโอ้ห่อนเลยเด้อพี่น้องครับนะครับ
ฮ้อนแดดฮ้อนแดด
ห่อนแดดแห้งนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ
ยอด
ตัวมึงตัวความสูงหูแล้วท้องเอียงกับหูแล้วเนาะ
ครับ
ท้องแรกนะครับท้องแรกพี่น้องครับนี่
สาวท้องแรก
ท้องกับท้องสุกท้องแรกมีใบมีหลอดให้นะครับพี่น้องครับ โอ้หามุมไหนเนาะจังสิบ่แดดนะครับหามุมไหนจังสิบ่เหลี่ยมนะครับ ผมสิ อยู่ทั้งพี่จังสิได้เนาะ เพื่อมันแดดนะครับแดดย่านมันสี่เหลี่ยมมันเสียบ่เห็นนะครับ หรือหน้าตานะครับหน้าตานะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ
หน้าเขา หน้าเขา
โอ้หน้าเขาสวยนะครับพี่น้องนี่ โอ้น้ำใบฉี่ฝ่ายมันบดเนาะเนาะว่าคือบดอยู่เนาะก่อนนี่ไทยคือบดอยู่บัดไทยก็แดดเนาะบัดนี้นะครับเอาพ่อหันมาหันไทยมาให้ผมเบิ่งหน่อยครับทั้งพี่ครับพ่อครับครับผม
ไทยนะ
เด้อเบิ่งไทยเด้อครับพี่น้องเด้อเบิ่งไทยนะครับทั้งผุดมันแดดมันซ่อนย้อนเสียงนะครับ
ยอด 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 ยอด
นี่เด้อพี่น้องครับ
ฮ้อน หัวฮ้อนอยู่ดอกลูก
ห้อน เห็นใจน้องเขาอยู่ <laughs> เพราะว่ามันฮ้อนดีๆนะครับ โอ้ทองเอาป้องทองขึ้นต้นพ่อเนี่ย
ครับ
ไล่เลยเนาะจังสี่เหลี่ยมจังสิบ่จังบ่เหลี่ยมเนาะ นะครับ เอาราคาให้พ่อ เปิดไว้จากบาทพ่อตัวเนี้ย
เปิดไว้69ครับผม ครับผม
69,000นะครับ69,000สำหรับแม่นี่นะครับ แม่แรกเด้อครับน้องเด้อย้ำโทรมากับแม่แรกเพราะว่าอีพอลอยมันประมาณ3แม่นะครับ
ครับ
โอ้ฮ้อนคักฮ้อนคักนะครับ โอ้ควายกับบุญหยิบเนาะครับเนาะฮ้อนนะครับอากาศฮ้อน แดดคักแดดเนี่ยนะครับ
หยุดหยุดหยุด
เอาตัวต่อไปพ่อเนาะ
ครับผม
ครับผมครับ เอาครับผมแม่ที่สองนะครับ แม่ที่สองสูงเลยพ่อ
สูงท่อกันล่ะครับ137บวกครับเนี่ย
สูงซ้ำกันนะครับ137นะครับเนาะ ท้องไหมพ่อนี่ตอนนี้
ตัวนี้ท้องของไม้ได้6 เดือนครับผม
ท้องของท้องเจ้าไม้เนาะ
เจ้าไม้ครับไม้นิลนี่ฟาร์ม
เจ้าไม้เนาะ ครับผมมีใบมีหลอดหรือพ่อ
มีครบเบิดครับผม
มีใบมีหลอดให้นะครับทองเจ้าไม้เด้อพี่น้องครับทองแรกที่พ่อนี่
ครับท้องแรกคือกันครับสาวท้องแรก
เอาเบื้องหน้าเบื้องตา นะครับเบื้องหน้าเบื้องตาก่อนนะครับ ท้องแรกนะครับท้องแรกคือกันเด้อนะครับไว้สดๆนะครับ
ครับผม
นี่เด้อพี่น้องครับ โอ้ฮ้อนแดดนะครับก็จะบุญยิดนะครับเลยให้พอจับมันสิละนะครับ จังบุญยิดนะครับ มากับมาถึงยามโพดมาใบนะครับ <laughs> เอา
ยอด
ว่ากันเอารายละเอียดกันมองใดบ่ละเอียดกัน
ยอ
พ่อมีวิดีโอคอลได้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
วิดีโอคอลก็ได้อีกนะครับมองใดบ่ละเอียดนะครับพี่น้องครับ
ยอ
ขันจับเฮาแห้งบ่ได้เพราะเขาฮ้อนนะครับ เพิ่นฮ้อนเด้อนะครับก็ต้องแบบพยายามให้มันนั่นนะครับเบิ่งนะครับ ผมย่างหาก็ได้นะครับ ฮ้อนแห้งฮ้อนแห้งฮ้อนแห้งพี่น้องเด้นะครับ เล็บคงเล็บขาดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แข้งขานมเนื้อมอย่างดีเบิดหางนะครับ
ครับ ประกันตำหนิเบิดเลยครับ
รับประกันหันตำนี้
หางดงหางดอกขาทกขาถอน
ครับรับประกันตำนี้ให้นะครับ ก่อนซื้อก่อนหากันคุยกับอีพอเบิ่งอีกกันนึงก็ได้มองครับมองได้บ่ส่งบ่ละเอียดหรือสงสัยก็
ครับผม
วิดีโอคอลกับอีพอหรือว่าสงสัยก็โทรคุยกับอีพออีกทีนึงก็ได้นะครับเนาะ
ครับ
ผมก็สิเบิ่งย่างรอบเด้อนะครับ เพิ่นฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อถ่ายหลายบ่ได้นะครับพี่ นี่ครับ ไม้นี่กับมาบ่ได้มันสะท้อนเสียงนะครับเหลี่ยมนะครับ พอจุงย่างได้บ่พ่อวิ่งได้
ได้ครับ
นะครับจุงย่างจะน้อยนี่นะครับ ย่างเขาฮ้อนเขาหุ่นยิดนะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ งามงามคือเก่านั่นแหละนะครับป่านางงามทองก็เริ่มออกแล้ว
ครับโยดลงเบิดหรอ
นะครับ ทองก็เริ่มเพแล้วเด้อทองก็ออกแล้วนะครับ มาค่ะโทรมาสอบถามนะครับเด้อนะครับแม่ที่สองเด้อครับนี่นะครับแม่ที่สองนะครับแล้วมีสามแม่เนาะแม่นะพ่อเนาะ
ครับผม
มีสามแม่ให้พี่น้องเลือกไปชมกันนะครับ โอเคพ่อครับตัวต่อไปนะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับผมครับ พี่น้องครับตัวที่สามนะครับ ตัวนี้เป็นลูกไผ่พ่อ
ลูกสร้างอุดรครับผม
เป็นลูกสร้างอุดรลูกสาวสร้างอุดรเนาะ
ครับ แมนครับ
มีใบมีหลอดให้พ่อ
มีครับ
มีใบมีหลอดให้นะครับ
ปีกล้วยละกล้วยตัวนี้
พอปีกว่า
ครับ
นะครับ สาวน้อยตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาเบื้องหน้าคุณตาก่อนนะพ่อเนาะ สูงเท่าไหร่พ่อนี่
136บวกโลครับเนี่ย
นะครับสูง136บวกลบโอ้เฉียงเด้อนะครับ
หน้าเขา
นี่หน้าเขา
หน้าตา
โอ้หนางามตาแต้มแก้มจ้ำนะครับอันนี้เราบนลางเสียเด้อนะครับพี่น้อง
หัวโหนก
<laughs> อันช็อกโกแลตนี่ก็ได้นะครับเคลือบช็อกโกแลต
จับจูดเลย ลูกเดียว
ยืมงามลูกหละเอายืมงามชัวตัวหน่อยนะครับให้พี่ให้น้องได้เลือกได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ
รถ ขาลัง
โอ้เป็นแต่ใหญ่อยู่เนาะพอจะสูงอยู่เนาะขาเพิ่นเป็นแต่ใหญ่อยู่จะสูงอยู่นะครับ
ถอย ถอย รถ เดินหน้า
นี่
รถ
เราเคยฝึกกันแต่ว่าพอนี้เพิ่นเดียดซื่อๆเด้อนะครับ
รอ
ความสูง136นะครับ
บวกลบ
นะครับบวกลบนะครับลูกสร้างอุดรนะครับ
ครับผม
ลูกสร้างอุดรประมาณปีกว่าดิพ่อ
ครับผม
ควายประมาณปีกว่า
ครับ
นะครับพี่น้องครับ ผมจะอยู่มุมนี้ดีกว่ามันยังสีบ่เยอะบ่สะท้อนแสงนะครับ องค์คอกับมีนะครับ
ครับสามบ้องครับ
นะองค์คอนะครับแข้งขา
สามบ้องเต็มเต็มเลย
อันนี้อีพอแล้วบ่ได้ล่างซื้อกับช็อกโกแลตนะครับ
ครับผม
มาแบบจับจูดเลยแล้วว่านะครับบ่ได้ล่าง <laughs> ผมมากับมาแบบจับจูดขึ้นกัน นะครับ เอาพ่อย่างอย่างน้อยนะพ่อย่างซุ้มนะครับย่างพี่น้องไปเบิ่งความซุ้มกันเนี่ยนะครับ
ยางลูกยาง
บอกเร็วจากหน่อยเพราะมันฮ้อนนะครับปกติก็บอกเร็วอยู่ดอกว่าแต่ว่ามันนี่มันฮ้อนแห้งนะครับ
เดี๋ยว
ฮ้อนแห้งนะครับ มาลูกมานะครับ
มาอย่างนะ ว่าอย่างย่างตีห้อน
จะตื่นผมอีกแล้ว
ยอด
นะครับ เอาอีพ่อว่าจังไหนราคาตัวนี้มาจังไหนละพ่อ
ตัวนี้
เปิดไปเท่าไหร่นอ
เปิดเบาๆตัวนี้
ครับผม
เอาจัก59นี่
59,000
ครับ
นะครับต่อรองคือเก่า
ครับ
ต่อรองได้อีกได้พอเนาะ
ครับ
ต่อรองได้อีกนะครับใกล้ๆกับเว้ากันเอาราคานะครับเนาะ
แมนครับ
อยู่ใกล้กับรถได้หลายนะครับขั้นอยู่เฉียดแถวๆใกล้ๆเขานี่รถได้หลายนะพ่อเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับต่อรองเบิ่งนะครับใกล้ๆกับเบิ่งเอานะครับต่อรองเอาเด้อนะครับเอาเบิ่งหางเบิ่งหยัง
เออย่านยังเดิน
ตื่นกล้องเพราะว่าเขาบ่เคยบ่ธรรมดาครับตื่นกล้องธรรมดานะครับ ก็คือเขานี่แหละนะครับดารานี่ท่านนี่เก่งกันจะตื่นกล้องอีกหน่อยนะครับนี่อยู่เชียงๆนะครับพี่น้องครับ นะครับ เอามักตัวใดทั้ง3ตัวตัวรองนี่คือเก่านะครับ3ตัวนะครับเด้อพี่น้องนะครับ
ครับ
นี่เพิ่นให้เตะมันซื้อได้ขาหลังเพิ่นชี้ไงอยู่นี่นี่เนาะขาพวก
แข้งขายาวครับ
เนาะ
เบิ่งลำขาเลิศเป็นลำเทียน
พวกอันนี้พวกสะโพกพวกขานี่ใหญ่ๆอยู่นี่ใหญ่อยู่ครับใหญ่ๆนะครับตัวจริง
เอิกบักเผาย้อน
เอาเบิ่งตัวจริงก็ได้นะครับ
ครับอยากให้มาเบิ่งโตกิ่งละ
ครับ เลือกเอาลวดนะครับมี3ตัวสิมักแบบทองหรือสิมักแบบเมียสาวน้อยนี่ก็ได้นะครับเนาะ เอาอย่างอันพ่อมีจำเบอร์โทรได้บ่
ได้ครับ
พ่อบอกเบอร์โทรนะครับผม
081
081
264
264
9847
9847พ่
ID ไลน์เดหมู่บ้านอีกเบอร์หนึ่งพ่อสังครับ
ออย่างก็ล่ะ พ่อสังโอ้ยลืมจะซื้อกันนี่แหละนะครับเนาะ
เบอร์ ID ไลน์เด
นะครับ ลืมจะกันเว้ยลืมจะซื้อพอแล้วเว้ยบ้านหนองยาง
ครับผม
นะครับตำบลดอนมันนะครับอำเภอปะไทยจังหวัด
ครับ ครับผม
นครราชสีมานะครับ เคยบอกแต่ว่าขอนแก่นขอนแก่นเลยสิลงน้ำขอนแก่นอีกแล้วนะครับ
<laughs>
เอาแดดงามเลยพ่อบัดนี้ อ๋อแดดงามๆให้พี่น้องมึงงามๆเนี่ยมันยังไง
แดดงามเศร้าแล้ว
นะครับ แดดงามแต่ว่าก็ฮ้อนเอาคือเก่านะครับ นะครับเขาก็ฮ้อนเขาก็ฮ้อนคือกัน
ครับ เชียงตัวนี้
พ่อพี่
เชียงเบิ้ลแหละแต่ว่าฮ้อนเนาะ
นี่มุมนี้มันยังสีแดงเพราะว่าแดด
ครับ
โอ้แดดอีกแล้ว เอาพี่น้องมากกระโทรมาสอบถามนะครับเนาะอยากให้เบิ่งมุมงามๆนะครับแต่ว่าแดดกับมาอีกแล้วนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากสำนีก่อนนะครับมากกระโทรมาสอบถามขอบคุณที่พ่อนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ